เรียนทุกท่านครับ ตอนนี้ทั่วยุโรปกำลังตกตะลึง เมื่อองค์กษัตรีแห่งสเปนได้ทรงจัดงานแถลงข่าวฉุกเฉิน ที่สร้างความประหลาดใจไปทั่วโลก ประเทศไทยคือครูที่เราต้องเรียนรู้ เราเย่อหยิ่งเกินไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปจึงมีพระราชดำรัสที่น่าทึ่งเช่นนี้ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อ สี่ วันก่อน กับเหตุการณ์ลงจอดฉุกเฉิน สนามบินสุวรรณภูมิ เครื่องบินพระที่นั่งของราชวงศ์สเปนประสบปัญหาขัดข้องทางเทคนิคทำให้ต้องร่อนลงบนแผ่นดินไทยอย่างกระทันหัน ปฏิกิริยาแรกของเหล่าเชื้อพระวงศ์ในตอนนั้น คือประเทศเล็กๆในเอเชียอย่างนั้นน่ะ หรือจะดูแลพวกเราอย่างสมพระเกียรติได้ยังไง แต่ทว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อมา ความคิดของพวกเขาก็เปลี่ยนไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สำนักข่าวทั่วโลกทั้ง บี บี ซี Reuters อาบต่างมุ่งหน้ามายังกรุงเทพ และผู้นำประเทศในยุโรปต่างเรียกประชุมฉุกเฉิน เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลา สาม วันนั้น ผมชื่อ คาร์ลอส มาร์ติเนส หัวหน้าองครักษ์ประจำราชวงศ์สเปน ผมถวายงานรับใช้ฝ่าบาทมา ยี่สิบห้า ปี แต่ในชีวิตผมไม่เคยตกใจเท่านี้มาก่อน ตอนนี้ท่านจะได้ฟังเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อนั้นจากปากของผมเองครับ สวัสดีครับ ผมคาร์ลอส มาร์ติเนส หัวหน้าองครักษ์ประจำราชวงศ์สเปน ตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ผมได้ติดตามเสด็จฝ่าบาทไปทั่วทุกแห่งหน ไม่ว่าจะเป็นยุโรปตะวันออกกลาง หรือทวีปอเมริกา ได้สัมผัสกับการต้อนรับหลากหลายรูปแบบ และเคยเข้าพักในโรงแรม และใช้บริการสนามบินที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกมานับไม่ถ้วน แต่ภาพที่ผมเห็นที่สนามบินสุวรรณภูมิในวันนั้น ได้สั่นคลอนประสบการณ์ ยี่สิบห้า ปีของผมอย่างสิ้นเชิง เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นบนเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งออกเดินทางจากกรุงมาดริดมุ่งหน้าสู่กรุงโตเกียว เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการพร้อมด้วยสมเด็จ พระราชินี และคณะที่ปรึกษาอีกหกท่าน กำหนดการทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างรัดกุม รวมถึงงานเลี้ยงพระกระยาหารค่ำกับสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่น ขณะที่เครื่องบินกำลังบินผ่านน่านฟ้าของภูมิภาคนี้ จู่ๆเครื่องก็สั่นอย่างรุนแรง และกัปตันได้แจ้งสถานการณ์ฉุกเฉินว่า ระบบไฮดรอลิกมีปัญหาร้ายแรง จำเป็นต้องลงจอดที่สนามบินที่ใกล้ที่สุดโดยด่วน ซึ่งสนามบินที่ใกล้ที่สุดก็คือ กรุงเทพ ใช้เวลาบินเพียง สี่สิบ นาที ขณะที่สนามบินฮาเนดะที่โตเกียว ยังต้องใช้เวลาอีกชั่วโมงครึ่ง ส่วนโอซาก้ายิ่งไกลกว่านั้น เมื่อพิจารณาจากสภาพเครื่องแล้ว กรุงเทพคือทางเลือกเดียว เมื่อผมกราบบังคมทูลรายงานสถานการณ์ ฝ่าบาททรงมีสีพระพักตร์เคร่งเครียดที่ปรึกษาท่านหนึ่ง แสดงความไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจน ภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในสายตาของพวกเรา ตอนนั้นคือประเทศในเอเชียที่อาจจะโดดเด่นเรื่องการท่องเที่ยวและอาหาร แต่ไม่ใช่ประเทศที่มีเกียรติภูมิพอที่ราชวงศ์ยุโรปจะเสด็จเยือนอย่างเป็นทางการ แต่เราไม่มีทางเลือกอื่น เพราะความปลอดภัยต้องมาก่อน เรื่องน่าประหลาดใจเริ่มขึ้น ตั้งแต่ก่อนเครื่องลงจอด เสียงจากหอบังคับการบินของสนามบินสุวรรณภูมิดังขึ้น เป็นภาษาสเปนที่สมบูรณ์แบบ ปกติ แล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนในยุโรป การสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษคือมาตรฐาน แต่นี่คือสนามบินในเอเชียที่สื่อสารด้วยภาษาสเปน แถมยังเป็นสำเนียงคาสตีมาตรฐานอีกด้วย ขั้นตอนการลงจอดฉุกเฉินเป็นไปอย่างรวดเร็วจนน่าทึ่ง รันเวย์ถูกเตรียมพร้อมในทันที รถดับเพลิง และรถพยาบาลจอดรออยู่เรียบร้อย การลงจอดนุ่มนวลอย่างไม่น่าเชื่อ จนไม่คิดว่าเป็นการลงจอดฉุกเฉิน เพราะระบบไฮดรอลิกขัดข้อง วินาทีที่ประตูเครื่องบินเปิดออก และก้าวสู่งวงช้าง ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ที่ทางเชื่อมงวงช้าง มีเจ้าหน้าที่ในชุดสูทสุภาพยืนเรียง แถวต้อนรับอยู่กว่า สิบห้า คน ทุกคนโค้งคำนับอย่างนอบน้อมพร้อมกล่าวทักทายด้วยภาษาสเปนที่คล่องแคล่ว ชายไทยที่ยืนอยู่หัวแถวแนะนำตัวเองด้วยภาษาสเปนที่ไร้ที่ติ เขาคือหัวหน้าทีมพิธีการพิเศษของสนามบินสุวรรณภูมิ และเคยเป็นนักการทูตอยู่ที่กรุงมาดริดนาน เจ็ด ปี สำเนียงของเขาราวกับเป็นคนมาดริดแท้ๆ แม้กระทั่งการใช้คำราชาศัพท์ก็ยังสมบูรณ์แบบ มีการเตรียมบริการรับรองพิเศษสำหรับฝ่าบาทไว้แล้ว บนรถเข็นวีลแชร์สุดหรูมีตราสัญลักษณ์ของราชวงศ์สเปนประดับอยู่ ผมสงสัยว่าพวกเขาเตรียมการทั้งหมดนี้ได้อย่างไร ทั้งที่ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าว่าจะมีการลงจอดฉุกเฉิน สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็ตามมา เครื่องดื่มต้อนรับที่นำมาถวายคือ น้ำมะพร้าวน้ำหอม เสิร์ฟในลูกมะพร้าว ที่แกะสลักอย่างสวยงาม พร้อมด้วย ข้าวเหนียวมะม่วง ที่จัดวางอย่างประณีต ซึ่งเป็นของหวานขึ้นชื่อของไทย การเตรียมการที่ละเอียดอ่อนนี้ทำให้พวกเราประทับใจมาก ระหว่างที่เดินไปยังช่องทาง วี ไอ พี เรื่องน่าประหลาดใจก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผนังทางเดินประดับประดาไปด้วย ภาพถ่ายผลงานศิลปะ และสถาปัตยกรรม ไทยอันวิจิตรตระการตา ตั้งแต่ภาพจิตรกรรม ฝาผนังในวัดพระแก้วไป จนถึงภาพเจดีย์ทรงคุณค่าต่างๆ ทำให้รู้สึกราวกับกำลังเดินชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยขนาดย่อม ขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองรวดเร็วยิ่งกว่า ที่ทำการตรวจในเขต วี ไอ พี ซึ่งจัดเตรียมไว้เป็นพิเศษ เจ้าหน้าที่กล่าวแนะนำด้วยภาษาสเปนอย่างสุภาพ การตรวจสอบหนังสือเดินทางใช้เวลาไม่ถึง สอง นาที เร็วกว่าที่สนามบินบาราคัสในมาดริดเสียอีก ตอนนั้นเองก็มีข้อเสนอที่ไม่คาดคิดเข้ามา ทีมแพทย์ที่รออยู่ได้เสนอการตรวจสุขภาพเบื้องต้น โดยให้เหตุผลว่าทุกท่านอาจจะตกใจจากเหตุการณ์ลงจอดฉุกเฉิน จึงอยากจะตรวจดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ นี่คือความใส่ใจที่เราไม่เคยได้รับจากที่ไหนในยุโรปมาก่อน สัมภาระของเราถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าแต่ละใบมีป้ายชื่อที่เขียนด้วยภาษาสเปนและภาษาอังกฤษอย่างบรรจงติดอยู่ พร้อมทั้งพิมพ์ตราราชวงศ์สพเนกำกับไว้ด้วย ผมไม่รู้เลยว่าใครและเมื่อไหร่ที่เตรียมการทั้งหมดนี้ หัวหน้าทีมพิธีการได้แนะนำโรงแรมที่พักให้ด้วย เขากล่าวว่าในกรุงเทพมีโรงแรมหลายแห่งที่มีห้องสวีทสำหรับรับรองราชวงศ์จากยุโรปโดยเฉพาะ มีพนักงานที่พูดภาษาสเปนได้ประจำอยู่ และมีครัวที่เชี่ยวชาญด้านอาหารสเปนโดยเฉพาะ พร้อมอธิบายว่าเป็นโรงแรมที่ราชวงศ์ยุโรปนิยมใช้บริการบ่อยครั้ง เมื่อออกจากสนามบิน เราก็ต้องประหลาดใจอีกครั้ง กับขบวนรถที่จอดรออยู่ รถยนต์ Mercedes Maybach จำนวน ห้า คัน ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้ในพระราชวัง ที่มาดริดจอดเรียงรายอยู่อย่างสง่างาม พนักงานขับรถแต่ละคนสวมชุดสูทและถุงมือขาว ภายในรถมีหนังสือพิมพ์สเปนฉบับล่าสุด และน้ำผลไม้คั้นสด แช่เย็นเตรียมไว้ให้ ทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้ โดยที่เราไม่ได้ร้องขอแม้แต่น้อย หัวหน้าทีมพิธีการบอกว่าได้รับการติดต่อฉุกเฉิน จากสถานทูตสเปนและประเทศไทย ให้ความสำคัญกับการต้อนรับแขกอย่างดีที่สุด ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า พวกเขาสามารถเตรียมทุกอย่างนี้ได้ในเวลาเพียง สี่สิบ นาทีหลังได้รับแจ้งเรื่องการลงจอดฉุกเฉิน เมื่อรถเคลื่อนตัวออกจากสนามบินเข้าสู่ทางด่วน ฝ่าบาทก็ทรงมีพระราชดำรัสขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะทิวทัศน์นอกหน้าต่างนั้น แตกต่างจากที่คาดคิดไว้อย่างสิ้นเชิง ตึกคอนโดมิเนียมสูงระฟ้า เรียงรายสุดลูกหูลูกตา ทางด่วนหกเลนที่ได้รับการบำรุงรักษาอย่างดีเยี่ยม และรถยนต์หรูหราที่วิ่งกันขวักไขว่ว่า โครงสร้างพื้นฐานของเมืองนี้ไม่ด้อยไปกว่ามาดริดหรือบาร์เซโลนาเลย หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ เมื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ทุกคนต่างพูดไม่ออก ทิวทัศน์ยามค่ำคืนของกรุงเทพนั้นงดงามตระการตา แสงไฟจากตึกสูงทั้งสองฝั่งแม่น้ำส่องสว่างใสสุดสายตา และสะพานข้ามแม่น้ำต่างประดับประดาด้วยแสงไฟหลากสีสัน ที่ปรึกษาท่านหนึ่งพึมพำออกมาเบาๆว่า ประเทศที่ไม่ได้มีทรัพยากรรมค่าอะไร สร้างเมืองแบบนี้ขึ้นมาได้อย่างไร ผมเองก็มีคำถามเดียวกัน เมื่อเข้าสู่ย่านสุขุมวิท ความตกตะลึงก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ป่าคอนกรีตทำให้เรานึกถึงแมนฮัตตันในนิวยอร์ก และท้องถนนที่แม้จะเลยเวลาสามทุ่มไป แล้วก็ยังสว่างใสราวกับกลางวัน ร้านค้าต่างๆ เปิดไฟสว่างจ้า และเต็มไปด้วยผู้คน ที่น่าทึ่งกว่านั้น คือผู้หญิงสามารถเดินคนเดียวได้อย่างอิสระ โดยไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลย ในมาดริด การที่ผู้หญิงจะเดินคนเดียวตอนดึกๆ ถือเป็นเรื่องที่ต้องระวัง แต่ที่นี่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก โรงแรมที่เราเข้าพักก็สร้างความประทับใจอีกครั้ง ความหรูหราของล็อบบี้นั้น ไม่ด้อยไปกว่าโรงแรมริสในมาดริดเลย ยิ่งไปกว่านั้น พนักงานหลายคนสามารถพูดภาษาสเปนได้อย่างคล่องแคล่ว ผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมกล่าว ต้อนรับเป็นภาษาสเปนที่สมบูรณ์แบบ เขามาจากบาร์เซโลนา แต่ทำงานที่เมืองไทยมา สิบสอง ปีแล้ว เมื่อเข้าพักในห้องรอยัลสวีท ทุกคนต่างอุทานออกมาด้วยความชื่นชม ทิวทัศน์ยามค่ำคืนของกรุงเทพ จากชั้น หกสิบ นั้นงดงามเกินบรรยายทะเล แสงไฟที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา และแสงไฟจากรถยนต์ที่เคลื่อนไหวราวกับสายน้ำ เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากปารีสหรือลอนดอน อาหารค่ำที่เสิร์ฟในห้องพักคือความประหลาดใจสุดท้าย มันคืออาหารไทยชาววัง ที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แกงมัสมั่นเนื้อนุ่มละลายในลิ้น ไปจนถึงต้มยำกุ้งรสเลิศ รสชาติเทียบเท่าร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ในยุโรปได้เลย เชฟเป็นชาวฝรั่งเศสที่หลงใหลในอาหารไทย และทำงานที่นี่มากกว่า สิบห้า ปีแล้ว คืนนั้นผมนอนไม่หลับ สิ่งที่ได้เห็นในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงวนเวียนอยู่ในหัว การรับมือที่สมบูรณ์แบบของสนามบิน พนักงานที่พูดภาษาสเปนได้ โครงสร้างพื้นฐานของเมืองที่น่าทึ่ง และเหนือสิ่งอื่นใด คือความใส่ใจในรายละเอียดในการต้อนรับแขก ตลอด ยี่สิบห้า ปีที่เดินทางไปทั่วโลก ผมไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อน และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น มีข่าวแจ้งมาว่าการซ่อมเครื่องบินต้องใช้เวลาสองวัน เราจึงจำเป็นต้องพำนักอยู่ที่กรุงเทพ ต่อไป ฝ่าบาทมีพระราชประสงค์ที่จะทอดพระเนตรชมเมือง ในช่วงบ่ายเราได้ไปเยี่ยมชม โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ซึ่งทีมพิธีการแนะนำว่าเป็นโรงพยาบาลชั้นนำที่ราชวงศ์และบุคคลสำคัญ จากทั่วโลกนิยมมาใช้บริการ แต่แล้วในคืนนั้น เวลาประมาณตีสองก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ผมได้ยินเสียงร้องดังมาจากห้องข้างๆ เมื่อรีบวิ่งไปดู ก็พบว่าพันฮัม โฮเซ อัลบาเรส หนึ่งในคณะที่ปรึกษากำลังกุมหน้าอกและล้มลงไป ท่านอายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้วและมีโรคประจำตัว ทั้งเบาหวานและความดันโลหิตสูง ใบหน้าของท่านซีดเผือด เหงื่อกาไหลท่วมตัว และหายใจติดขัด เป็นอาการของภาวะหัวใจวายเฉียบพลันอย่างชัดเจน ผมรีบโทรศัพท์แจ้งแผนฉุกเฉินของโรงพยาบาลทันที และสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้น ไม่ถึง สาม นาที ทีมแพทย์ฉุกเฉิน สี่ คนก็มาถึงห้องพัก พร้อมด้วยอุปกรณ์การแพทย์ครบครัน พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว และเป็นระบบ ติดตั้งเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบพกพา และให้ออกซิเจนทันที หัวหน้าทีมซึ่งเป็นผู้หญิงได้เชื่อมต่อแท็บเล็ตกับที่ไหนสักแห่ง และใบหน้าของแพทย์ก็ปรากฏขึ้นบนจอ เขาแนะนำตัวเองว่าเป็นศาสตราจารย์ ด้านโรคหัวใจของโรงพยาบาล และกำลังดูข้อมูลคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบเรียลไทม์ เขาวินิจฉัยว่าเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน และต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ผมลังเลและบอกว่าต้องปรึกษาแพทย์ประจำราชวงศ์ที่สเปนก่อน แต่แพทย์ฉุกเฉินบอกอย่างหนักแน่นว่าเรามีเวลาทองเหลืออีกไม่ถึง ห้า นาที ถ้าไม่ตัดสินใจตอนนี้จะเป็นอันตราย ฝ่าบาททรงตัดสินพระทัย เราจะเชื่อใจโรงพยาบาลของไทย สิ่งที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรตลอดวันที่ผ่านมา คงมีอิทธิพลต่อการตัดสินพระทัยครั้งนี้ รถพยาบาลเคลื่อนตัวออกจากโรงแรม และสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็เกิดขึ้น สัญญาณไฟจราจรทุกแยกข้างหน้าเปลี่ยนเป็นไฟเขียวทั้งหมด นี่คือระบบสัญญาณไฟจราจร อัจฉริยะที่จะปรับสัญญาณโดยอัตโนมัติเมื่อมีรถฉุกเฉินเคลื่อนผ่าน เพียง ห้า นาทีเราก็มาถึงโรงพยาบาล ที่ทางเข้ามีทีมแพทย์ และพยาบาลกว่า สิบ คนรออยู่แล้ว พวกเขากล่าวเรียกชื่อผู้ป่วย และแจ้งว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว สามารถเข้าห้องปฏิบัติการสวนหัวใจได้ทันที ศาสตราจารย์แพทย์เจ้าของไข้ ซึ่งเคยศึกษาเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลจอห์นส์ฮอปกินส์ในสหรัฐอเมริกา ออกมาต้อนรับด้วยตนเอง เขาบอกว่าได้เรียกทีมเตรียมพร้อมทันทีที่รถพยาบาลออกเดินทาง และได้รับประวัติการรักษาของผู้ป่วยมาจากมาดริดเรียบร้อยแล้ว ผมถามว่าทำได้อย่างไร เขาตอบว่าได้ขอความร่วมมือฉุกเฉินผ่านสถานทูตสเปน และได้รับข้อมูลทั้งหมดผ่านระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลทางการแพทย์ระหว่างประเทศในเวลาเพียง สิบ นาที ก่อนเข้าห้องผ่าตัด ศาสตราจารย์ได้อธิบายว่า หลอดเลือดหัวใจอุดตันทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ และจำเป็นต้องใส่ขดลวดเพื่อขยายหลอดเลือด ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง พวกเราถูกเชิญให้ไปรอที่ห้องพักรับรอง ที่น่าทึ่งคือบนจอภาพในห้องมีการถ่ายทอดสดขั้นตอนการทำหัตถการให้ดูด้วย โดยให้เหตุผลว่าเป็นนโยบาย การรักษาที่โปร่งใส หากญาติผู้ป่วยต้องการก็สามารถรับชมได้ ภาพในห้องปฏิบัติการนั้น ราวกับยานอวกาศ จอภาพขนาดใหญ่ หก จอติดอยู่เต็มผนัง และมีแขนกลหุ่นยนต์ที่ควบคุมโดยปัญญาประดิษฐ์ เคลื่อนไหวอย่างแม่นยำ เพื่อช่วยศัลยแพทย์ เวลาผ่านไปเพียง สิบห้า นาที หลอดเลือดที่อุดตันก็ถูกเปิดออก เลือดกลับมาไหลเวียนเป็นปกติ แต่แล้วศาสตราจารย์ก็สังเกตเห็นว่าหลอดเลือดอีกเส้นหนึ่งมีการตีบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และจำเป็นต้องทำหัตถการเพิ่มเติม เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ ซึ่งขั้นตอนเพิ่มเติมนี้ใช้เวลาอีกเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น เมื่อผู้ป่วยถูกนำตัวออกจากห้องผ่าตัด เรื่องไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น ท่านฟื้นคืนสติโดยสมบูรณ์ และมีรอยยิ้มบนใบหน้า ศาสตราจารย์อธิบายว่าเนื่องจากทำหัตถการผ่านทางข้อมือ ผู้ป่วยจึงฟื้นตัวเร็ว และจะสามารถเดินได้ในอีก หก ชั่วโมงข้างหน้า ที่สเปน การผ่าตัดแบบนี้ต้องนอนโรงพยาบาลอย่างน้อย สาม ถึง สี่ วัน แต่ที่นี่พักฟื้นเพียง สอง วันก็กลับบ้านได้ ค่าใช้จ่ายก็น่าทึ่งเช่นกัน ประมาณ ห้าแสน บาท ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ หากเป็นการรักษาแบบเดียวกันที่มาดริด ค่าใช้จ่ายอาจสูงถึง สองร้อย ศูนย์ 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 ดอลลาร์ ห้องพักผู้ป่วยวิกฤตอีเตาสุเผา นั่นหรูหรากว่าห้องสวีทในโรงแรมเสียอีก กว้างขวาง สะอาด และผนังด้านหนึ่งเป็นกระจกใสบานใหญ่มองเห็นทิวทัศน์ยามค่ำคืนของกรุงเทพได้อย่างเต็มตา สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือโฮโลแกรมรูปหัวใจของผู้ป่วยที่ปรากฏขึ้นกลางอากาศ แสดงภาพการเต้นของหัวใจแบบสามมิติแบบเรียลไทม์ ปัญญาประดิษฐ์จะคอยตรวจสอบสภาวะหัวใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะแจ้งเตือนทีมแพทย์ทันทีหากมีสิ่งผิดปกติ พยาบาลที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเป็นพิเศษ สามารถพูดภาษาสเปนได้อย่างคล่องแคล่ว เธอเป็นชาวอาร์เจนตินาที่จบการศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมิลน และเลือกทำงานที่นี่เพราะประทับใจในระบบสาธารณสุขของไทย เช้าวันรุ่งขึ้น ทีมแพทย์สาขาวิชาชีพกว่า สิบ คน ทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจ ต่อมไร้ท่อ เวชศาสตร์ฟื้นฟู โภชนาการ และจิตเวช ได้เข้ามาตรวจเยี่ยมพร้อมกัน พวกเขาใช้เครื่องอัลตราซาวด์แบบพกพา ตรวจดูอวัยวะต่างๆ แทนการใช้หูฟังแบบเดิมๆ ข้อมูลทั้งหมดจะปรากฏบนแท็บเล็ต เพื่อให้แพทย์ทุกคนได้วินิจฉัยร่วมกัน ศาสตราจารย์ด้านต่อมไร้ท่อได้ แสดงกราฟระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วย ซึ่งถูกควบคุมโดยปัญญาประดิษฐ์ผ่านเครื่องวัดระดับน้ำตาลต่อเนื่อง และปั๊มอินซูลินที่ทำงานเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติ ศาสตราจารย์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูได้นำเสนอโปรแกรมกายภาพบำบัดหัวใจ โดยใช้เทคโนโลยีความจริงเสมือน วี อาร์ ผู้ป่วยสวมแว่น วี อาร์ และได้สัมผัสกับบรรยากาศการเดินเล่นบนชายหาดที่สวยงาม ทั้งที่จริงๆ แล้วกำลังเดินอยู่กับที่ ซึ่งปัญญาประดิษฐ์จะคอยปรับระดับความหนักเบาของการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของผู้ป่วยแบบเรียลไทม์ ที่น่าทึ่งที่สุดคือ ศาสตราจารย์ด้านโภชนาการได้นำผลการวิเคราะห์ พันธุกรรม ของผู้ป่วยมาให้ดู ซึ่งได้ทำการวิเคราะห์จากตัวอย่างเลือดที่เก็บเมื่อคืนนี้ ผลปรากฏว่าผู้ป่วยมีพันธุกรรมที่เผาผลาญโซเดียมได้ช้า จึงได้มีการจัดเตรียมเมนูอาหารโซเดียมต่ำที่ออกแบบมาเฉพาะบุคคล สาม วันต่อมา พลโฮเซ ก็ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ จนสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ ความเร็วในการฟื้นตัวนั้น น่าทึ่งจนทีมแพทย์เองก็ยังประหลาดใจ ก่อนเดินทางกลับ ฝ่าบาทได้ทรงเข้าพบกับศาสตราจารย์แพทย์ เจ้าของไข้เป็นการส่วนตัว เพื่อแสดงความขอบคุณ และได้ทรงไต่ถามถึงระบบสาธารณสุขของไทย และปัจจัยที่ทำให้เกิดการพัฒนาที่ก้าวกระโดดเช่นนี้ ศาสตราจารย์ตอบว่า เมื่อ สามสิบ ปีก่อน ประเทศไทยยังตามหลังอยู่มาก แต่เราลงทุนกับการศึกษา พัฒนาเทคโนโลยี และปฏิรูประบบ โดยยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางเสมอมา ฝ่าบาททรงมีพระราชดำรัสอย่างเงียบๆว่า สเปนต้องเรียนรู้บ้างแล้ว วันที่เราจะเดินทางกลับด้วยเครื่องบินพระที่นั่งที่ซ่อมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาถึง ขณะเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ ฝ่าบาททรงมีพระราชดำรัสว่า สามวันนี้คือช่วงเวลาที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต การลงจอดฉุกเฉินที่ดูเหมือนโชคร้ายกลับกลายเป็นพระวิเศษ เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นจากแผ่นดินไทย ทุกคนบนเครื่องต่างเงียบงัน ที่ปรึกษาท่านหนึ่งมองออกไปนอกหน้าต่างแล้ว พึมพำว่าอยากกลับมาอีกครั้ง อยากมาเรียนรู้ให้มากกว่านี้ เมื่อถึงสนามบินมาดริด นักข่าวกว่าร้อยคนกำลังรออยู่ เรื่องราวประสบการณ์ของฝ่าบาทในประเทศไทยได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วยุโรปแล้ว จึงมีการจัดแถลงข่าวขึ้นทันที ฝ่าบาททรงมีพระราชดำรัสว่า ข้าพเจ้าได้รับประสบการณ์อันล้ำค่าจากประเทศไทย ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบการแพทย์และความมีน้ำใจของประชาชนนั้น น่าประทับใจอย่างยิ่ง เมื่อนักข่าวถามว่าไทยพัฒนาไปถึงขั้นนั้นจริงหรือ ฝ่าบาททรงตอบว่า หากไม่ได้เห็นด้วยตาตนเองก็ยากที่จะเชื่อ แต่มันคือความจริง ระบบการแพทย์ของพวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่ายุโรปเลย หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ฝ่าบาททรงมีพระราชดำรัสต่อประชาชนทั่วประเทศ ทรงเล่าถึงประสบการณ์ที่ประเทศไทยอย่างตรงไปตรงมา มีหลายสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากพวกเขา เราจำเป็นต้องมีทัศนคติที่อ่อนน้อม เพื่อที่จะเรียนรู้ พระราชดำรัสครั้งนั้นได้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในสังคมสเปน กระทรวงสาธารณสุขได้จัดตั้งทีมวิจัย ระบบสาธารณสุขของไทยทันที และมีแผนที่จะส่งผู้เชี่ยวชาญไปยังประเทศไทย ผมยังคงจดจำสามวันนั้นได้ไม่เคยลืม การเดินทางที่ไม่คาดฝัน ซึ่งเริ่มต้นจากการลงจอดฉุกเฉิน แต่มันคือช่วงเวลาที่มอบบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับพวกเรา ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้จะไม่มีทรัพยากรฟ้า แต่หากลงทุนกับคน พัฒนาเทคโนโลยี และมีความพยายามอย่างไม่หยุดยั้ง ก็สามารถสร้างชาติที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ การลงจอดฉุกเฉินในวันนั้นไม่ใช่โชคร้าย แต่เป็นพระวิเศษที่ทำให้เราได้รู้จักประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าประเทศไทย และประสบการณ์ครั้งนั้นได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในประเทศสเปน ฝ่าบาททรงรับสั่งอยู่เสมอว่า สักวันหนึ่งอยากจะกลับไปเยือนประเทศไทยอีกครั้ง คราวนี้เป็นการเสด็จเยือนอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชาคันตุกะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ ผมเองก็รอคอยวันนั้นเช่นกัน อยากจะไปสัมผัสประเทศที่น่าทึ่งนั้นอีกครั้ง และอยากจะเห็นว่าประเทศไทยได้พัฒนาไปไกลอีกเพียงใด